วันนี้ Racing Garage ชวนมาเจาะลึกกันครับ กับทีม F1 หน้าใหม่ที่หลายคนจับตา Cadillac F1
ค่ะ โดยเฉพาะคำถามสำคัญเลยว่า ใครจะได้เป็นนักขับคนแรกของทีมในปี 2026 ที่จะถึงนี้
ครับ เราจะมาดูกันจากข้อมูลล่าสุดเลย อ้างอิงจากหลายสื่อเลยนะครับ ช่วงเดือนสิงหาคม 2025 ที่ผ่านมาเนี่ย ทั้ง SB Nation BeIN Sports The Drive ก็มี
ใช่ค่ะ แล้วก็ talksportnews.com.au ด้วย เราจะมาลองแยกกันดูว่าอะไรคือข้อมูลที่confirm แล้วกับอะไรที่ยังเป็นแค่กระแสข่าวหรือว่ารายงานอยู่
ดีเลยครับ งั้นเริ่มจากข้อมูลพื้นฐานที่ยืนยันแล้วก่อนเลยดีกว่าครับ เกี่ยวกับทีม Cadillac F1
ได้ค่ะ ที่แน่ ๆ เลยก็คือ Cadillac ที่อยู่ใต้ GM เนี่ย ได้รับไฟเขียวให้เข้าร่วม F1 ปี 2026 เป็นทีมที่ 11 อย่างเป็นทางการแล้วค่ะ
อือหือ
แล้วก็จะมีฐานหลักๆ อยู่ที่อังกฤษใกล้ๆ Silverstone เลย
อ๋อใกล้สนามแข่งเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็ได้ตำนานอย่าง Mario Andretti มาเป็นเหมือนทูตให้ทีมด้วยค่ะ Ambassador
ครับ แล้วเรื่องโครงสร้างผู้ลงทุนอย่าง TWG Partners อันนี้ก็ยืนยันแล้วใช่ไหมครับ เหมือนเคยเห็นข่าวจาก The Drive
ถูกต้องค่ะ อันนี้ยืนยันแล้วตั้งแต่ปลายปี 2024 เลย ทำให้เห็นว่าโปรเจกต์นี้เขาเอาจริงเดินหน้าเต็มตัวแล้วค่ะ
โอเค ชัดเจนครับเรื่องโครงสร้าง แต่ก็มีส่วนที่ยังเป็นแค่รายงานอยู่เหมือนกัน
ใช่ค่ะ หลักๆ ก็คงเป็นเรื่องสำคัญอย่างเครื่องยนต์นี่แหละค่ะ
อ๋อ ประเด็นที่ว่าปีแรก ๆ อาจจะต้องใช้เครื่องยนต์ Ferrari ได้ก่อน เพราะของ GM เองยังพัฒนาไม่เสร็จ
ประมาณนั้นแหละค่ะ คือมีรายงานจากหลายแหล่งอย่าง news.com.au เขาก็ว่ามาแบบนั้น ว่าเครื่อง GM อาจจะยังไม่พร้อมสำหรับปี 2026
แต่ว่าอันนี้ยังไม่เป็นทางการจากทีม
ยังค่ะ ยังเป็นแค่รายงานข่าว ต้องรอ confirm จากทาง Cadillac อีกทีค่ะ
เอาละครับ ทีนี้มาถึงประเด็นหลักที่เราจะคุยกันวันนี้เลย เรื่องนักขับคนแรก
ค่ะ น่าสนใจมาก
จากเดิมเนี่ยชื่อของเซอร์จิโอ เพเรสนี่ถูกโยงกับ Cadillac มาตลอดเลยนะครับ แต่ว่าล่าสุดสิงหา 25 เนี่ยกลายเป็นวัลเทอรีโบทาสที่พุ่งขึ้นมาเป็นตัวเต็งเฉยเลย
ใช่ใช่ค่ะ กระแสข่าวแรงมาก ทั้งจาก SB Nation ทั้ง BIN Sports พูดตรงกันเลยว่าโบตัสคือตัวเต็งคนแรก
มันเกิดอะไรขึ้นครับทำไมอยู่ดีๆ ถึงพลิกมาเป็นโบตาสได้
คือเหตุผลหลักๆ ที่สื่อเขาวิเคราะห์กันนะคะ ก็คือเรื่องของประสบการณ์ค่ะ
ประสบการณ์
ใช่ค่ะ โบตัสนี่คือแข่งมาเยอะมาก หลายร้อยสนามเลย เคยชนะการแข่งขัน แล้วก็ที่สำคัญคือเคยอยู่ทีมใหญ่อย่าง Mercedes มาก่อน
อ๋อ ประสบการณ์จากทีมท็อปนี่เอง
ถูกต้องค่ะ ประสบการณ์ตรงนี้มันมีค่ามาก ๆสำหรับทีมใหม่ที่ต้องเริ่ม set up ทุกอย่าง ทั้งเรื่องรถ เรื่องการทำงานในทีม อย่างที่ SB Nation กับ Talk Sports เขาวิเคราะห์ไว้นะคะ
แล้วเหมือนจะมีเรื่องของไทม์ไลน์เข้ามาเกี่ยวด้วยไหมครับ เหมือนผมเห็นผ่านๆจาก BIN Sports ว่าทีมต้องการนักขับที่มีประสบการณ์มาเริ่มโปรแกรมทดสอบรถเก่า หรือ TPC ให้เร็วที่สุด
ใช่เลยค่ะ ประเด็นนี้สำคัญมาก คือการมีนักขับเก่าๆ มาเริ่มโปรแกรม TPC หรือ Testing of Previous Cars เนี่ย มันช่วยเร่งการพัฒนาได้เยอะมาก ทีมก็อยากจะเริ่มให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ อาจจะภายในปีนี้เลย
ซึ่งบอตังส์ก็ตอบโจทย์ตรงนี้พอดี
ค่ะ แต่ก็ต้องย้ำอีกทีนะคะว่าทั้งหมดนี้ยังเป็นแค่รายงานข่าวล่าสุดเท่านั้น
ครับครับเข้าใจครับ
แม้ว่าจะมาจากหลายแหล่งที่ดูน่าเชื่อถือแล้วก็พูดตรงกัน แต่เราก็ยังต้องรอการยืนยันอย่างเป็นทางการจากทาง Cadillac อยู่ดีค่ะ
เข้าใจครับ แต่มันก็น่าสนใจนะครับที่ว่าชื่ออย่างเพเรสที่ก็ประสบการณ์สูงเหมือนกันนะ แถมมีฐานแฟนคลับ มีมูลค่าทางการตลาดดีด้วย ทำไมถึงไม่ใช่ตัวเลือกแรกตามข่าวล่าสุดนี้
จริง ๆ เหตุผลที่เพเรสเคยเป็นข่าวเนี่ย มันก็สมเหตุสมผลมากนะคะ ทั้งประสบการณ์ที่ว่าทั้งความนิ่งในการขับ แล้วก็เรื่องการตลาดอย่างที่ว่ามา
ครับ ผู้บริหารทีมเองก็เคยพูดนี่นาว่าประสบการณ์สำคัญมากในปีแรก
ใช่ค่ะ เขาเคยพูด เพราะเพลอทีมอาจจะอยากได้นักขับเก่าๆ ถึง 2 คนเลยก็ได้นะคะสำหรับปีแรก
ๆ อ๋อ งั้นก็หมายความว่าตัวเลือกได้อยู่
ค่ะ ยังเป็นตัวเลือกที่แข็งแกร่งมากๆสำหรับที่นั่งที่ 2 อยู่ดีค่ะ
โอเค นั่นก็คือที่นั่งที่ 2 นี่ยังเปิดกว้างอยู่ ว่างั้นเถอะ
ถูกต้องค่ะ ถ้าบอตัสได้คนแรกไปจริง คนที่สองนี่ยังว่างอยู่เลย ซึ่งเพเรสก็ยังเป็นชื่อที่ถูกพูดถึงมากที่สุดณตอนนี้นะคะ
ครับ
แต่ก็อาจจะมีคนอื่นเข้ามาก็ได้ ใครจะไปรู้ ทาง beIN Sports เขาก็เก่งๆกันว่า ประกาศคนที่ 2 อาจจะมาช่วงพักครึ่งฤดูกาล แต่ก็นะคะยังเป็นการคาดเดาอยู่
นอกจาก 2 คนนี้แล้วมีชื่ออื่น ๆ ที่แบบว่าหลุดเข้ามาในกระแสช่วง silly season บ้างไหมครับ
ก็มีบ้างค่ะตามประสา silly season เนาะก็มีชื่ออย่างยูกิชูโนดาหรือมิกชูมาเคอร์โผล่มาบ้างแวบๆ
อื้อหือ
แต่ชื่อที่ดูเหมือนจะโดนตัดออกไปค่อนข้างแน่แล้วก็น่าจะเป็นแดเนียลริเคียโดค่ะ
อ้าวเหรอครับ ทำไมเหรอครับ
โบริเชียโดเองด้วยที่ดูเหมือนจะไม่ใช่ทางของเขาแล้ว
อ๋อ โอเค ชัดเจนครับ สรุปแล้วเนี่ย แนวโน้มตอนนี้ก็คือ Cadillac น่าจะให้น้ำหนักกับนักขับที่มีประสบการณ์สูงมาก ๆ อย่างน้อยคนหนึ่งแน่
ใช่ค่ะ หรืออาจจะทั้งสองคนเลยก็ได้เพื่อเร่งพัฒนาทีมในปีแรกให้เร็วที่สุด
ๆ ซึ่งข่าวบอตตัสเนี่ย มันก็ดูสอดคล้องกับไทม์ไลน์ที่ทีมต้องการนักขับคนแรกเร็ว ๆ เพื่อมาเริ่มงานพัฒนาเลย
ถูกต้องค่ะ ส่วนที่นั่งที่ 2 ก็ยังคงเป็นปริศนาที่น่าติดตามต่อไป ซึ่งชื่อเพเรสก็ยังวนเวียนอยู่ในกลุ่มตัวเต็งลำดับต้นๆ ค่ะ
สรุปการเจาะลึกของเราวันนี้ก็ชี้ว่า Valtteri Bottas มีแนวโน้มสูงเลยนะครับ ที่จะเป็นนักขับคนแรกของ Cadillac F1 ในปี 2026 ตามรายงานล่าสุด ซึ่งก็ถือว่าพลิกจากกระแสเดิมที่เป็น Sergio Perez
ค่ะ แต่ทั้งหมดเนี้ยก็ยังต้องย้ำว่ารอ confirm อย่างเป็นทางการจากทีมก่อนนะคะ และที่นั่งที่ 2 ก็ยังเปิดกว้างมาก
ครับ ซึ่งก็นำไปสู่คำถามที่น่าคิดต่อนะครับว่า นอกจากเรื่องประสบการณ์ที่ทีมเน้นย้ำมาก ๆ แล้วเนี่ย
ๆ ค่ะ
ปัจจัยอื่น ๆ อย่างเช่น มูลค่าทางการตลาด หรือว่าเคมี ความเข้ากันได้ระหว่างนักขับสองคนเนี่ย มันจะมีผลต่อการตัดสินใจเลือกนักขับคนที่ 2 ของ Cadillac มากน้อยแค่ไหน
นั่นสิคะน่าคิดมาก อันนี้คงเป็นสิ่งที่เราต้องจับตาดูกันต่อไปยาวๆเลยค่ะ
ในเมืองนี้ที่เร่งเครื่องดัง ทุกความฝันวิ่งชนความหวัง Racing Garage คือที่รวมพลัง อันดับบนในไทยยืนเดิม Racing Garage เราเร็วเกินใคร ชุดแข่งชั้นนำไม่เคยแพ้ใคร เติมเต็มทุกฝันให้คนหัวใจใหญ่ร้านนี้คือที่สุดในเมืองไทย จากสนามสู่ถนนเราส่องแสง ทุกชุดที่ใส่เติมไฟให้แรง หัวใจนักแข่งทุกคนก็รู้แจ้ง Racing Garage เราอยู่ข้างกัน รักสนามสู่ถนนเราส่องแสง ทุกชุดที่ใส่เติมไฟให้แรง หัวใจนักแข่งทุกคนก็รู้แจ้ง Racing Garage เราอยู่ข้างกัน Racing Garage เราเร็วเกินใคร ชุดแข่งชั้นนำไม่เคยแพ้ใคร เติมเต็มทุกฝันให้คนหัวใจใหญ่ร้านนี้คือที่สุดในเมืองไทย เสียงเครื่องยนต์ดังคำรามในลม ความฝันก็วิ่ง